ดราม่าเดือด สองสาวคุยทั้งเรื่องในโรงหนัง หนุ่มเตือนกลับโดนตอกแรง ผิดกฎหมายเหรอ ในโลกออนไลน์ขณะนี้กำลังพูดถึงเหตุการณ์ดราม่าในโรงหนังที่กลายเป็นประเด็นร้อนแรง หลังจากที่ชายหนุ่มรายหนึ่งได้ลุกขึ้นมาทักท้วง และเตือนหญิงสาวสองคนที่นั่งคุยกันเสียงดังตลอดทั้งเรื่องในโรงภาพยนตร์ เหตุการณ์นี้ไม่ได้จบลงแค่คำเตือนธรรมดา แต่กลับลุกลามกลายเป็นการโต้เถียงที่ดุเดือด จนต้องถูกบันทึกไว้ในคลิป และถูกแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลายบนติ๊กต็อก เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ถ่ายคลิป ได้เล่าประสบการณ์การดูหนังเรื่องพนอ ภาพยนตร์สยองขวัญที่เพิ่งเข้าฉายในวันแรก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในโรงภาพยนตร์ที่เธอเลือกไปชม โดยเธอเล่าว่าตลอดเวลาที่หนังฉาย มีผู้หญิงสองคนที่นั่งอยู่บริเวณใกล้ๆพูดคุยกันเสียงดังอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ภาพยนตร์กำลังเข้าสู่ฉากสำคัญ หรือฉากที่ต้องการความเงียบสงบเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม ผู้หญิงทั้งสองยังคงพูดคุยกันเหมือนไม่มีใครอยู่รอบตัว ราวกับว่าพวกเธอมาเพื่อใช้โรงหนังเป็นสถานที่ประชุมมากกว่าที่จะมาดูภาพยนตร์ ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ใกล้กับหญิงสาวทั้งสองคนในโรงภาพยนตร์ ก็รู้สึกถึงความรำคาญนี้อย่างชัดเจน แต่ในตอนแรก เขาเลือกที่จะอดทนและพยายามโฟกัสกับภาพยนตร์ต่อไป อย่างไรก็ตาม เมื่อภาพยนตร์จบลง เขาไม่สามารถเก็บความไม่พอใจไว้ได้อีกต่อไป จึงตัดสินใจเดินไปเตือนหญิงสาวทั้งสอง เพื่อขอให้พวกเธอตระหนักถึงมารยาทในโรงภาพยนตร์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับไม่ใช่การขอโทษ หรือแสดงความสำนึกผิดจากหญิงสาวทั้งสองคน แต่กลับเป็นการตอบโต้ที่รุนแรง และเต็มไปด้วยคำพูดที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ในคลิปที่ถูกโพสต์บนติ๊กต็อก ชายหนุ่มเริ่มต้นพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังคงพยายามควบคุมอารมณ์ โดยกล่าวว่า คุยกันทั้งเรื่องเลยนะครับ ผมนั่งอยู่หน้าคุณ แล้วยังมีรับสายด้วย ซึ่งเป็นการบอกกล่าวถึงพฤติกรรมของหญิงสาวทั้งสองคน ที่ทำให้เขาเสียสมาธิในการดูหนัง อย่างไรก็ตาม หญิงสาวคนหนึ่งตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นทันทีว่า ไม่ได้นั่งติดกับใคร ไม่ได้นั่งแถวเดียวกับคุณ แล้วฉันก็คุยกับเพื่อน ไม่ใช่คุยโทรศัพท์ ถึงแม้ผู้ชายจะพยายามชี้แจงว่า เขาสังเกตเห็นพวกเธอรับสายโทรศัพท์ในระหว่างการชมภาพยนตร์ แต่หญิงสาวทั้งสองยังคงยืนยันเสียงแข็งว่าไม่มีใครรับโทรศัพท์ และการพูดคุยในโรงหนังของพวกเธอก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตถึงขั้นที่ต้องถูกตำหนิ เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้น หญิงสาวคนหนึ่งก็พูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวขึ้น พร้อมตั้งคำถามกลับว่า แล้วมันผิดกฎหมายเหรอ พร้อมท้าทายด้วยท่าทางและคำพูดที่ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กับชายหนุ่ม การโต้เถียงยังคงยืดเยื้อ โดยมีการใช้ถ้อยคำหยาบคายจากทั้งสองฝ่าย จนบรรยากาศในบริเวณหน้าโรงหนังเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชายหนุ่มที่เริ่มต้นด้วยการเตือนด้วยถ้อยคำสุภาพ ก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เช่นกัน เขาเริ่มตอบโต้กลับด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวมากขึ้น ทำให้หญิงสาวคนหนึ่งถึงกับพูดประชดประชันว่า คุณพูดแบบนี้แล้วคุณคิดว่าคุณมีมารยาทหรือ คุณมาด่าฉัน ฉันคุยกับเพื่อนฉัน แล้วมันผิดตรงไหน พร้อมตะโกนด่าเขาด้วยคำหยาบคายหลายคำ เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจให้กับคนที่อยู่ในบริเวณนั้น หลายคนเลือกที่จะหลีกเลี่ยงสถานการณ์และไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่เจ้าของคลิปที่ถ่ายเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ ตัดสินใจสอบถามพนักงานของโรงภาพยนตร์ เพื่อหาวิธีการรับมือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกในอนาคต พนักงานได้ให้คำแนะนำว่า หากพบเห็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในโรงหนัง เช่นการพูดคุยเสียงดัง การใช้โทรศัพท์มือถือ หรือการทำพฤติกรรมอื่นที่รบกวนผู้ชมคนอื่น วิธีการที่เหมาะสมที่สุดคือการแจ้งพนักงานให้เข้าไปเตือน โดยพนักงานจะพยายามแก้ไขสถานการณ์ด้วยวิธีที่สุภาพและหลีกเลี่ยงการปะทะ หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น อาจพิจารณาเปลี่ยนที่นั่งให้ลูกค้าผู้เสียหาย หรือในกรณีที่ร้ายแรงจริงๆ เช่นมีการใช้ถ้อยคำหยาบคาย หรือมีการโต้เถียงเสียงดังจนกระทบต่อความปลอดภัยของผู้ชมคนอื่น พนักงานอาจต้องขอให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาช่วยจัดการ เมื่อคลิปเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ลง TikTok มันได้กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว โดยยอดรับชมมากกว่า 1 ล้านครั้ง และการแชร์ต่ออีกกว่า 10,000 ครั้ง ผู้คนบนโลกออนไลน์ต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย โดยส่วนใหญ่ตำหนิพฤติกรรมของหญิงสาวทั้งสองคนที่ขาดมารยาทในการดูหนัง รวมถึงการโต้เถียงด้วยคำพูดหยาบคายที่ทำให้สถานการณ์บานปลาย หลายคนมองว่า ชายหนุ่มที่เข้าไปเตือนทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะการพูดคุยเสียงดังในโรงภาพยนตร์ถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเกิดขึ้นตั้งแต่แรก คอมเมนต์ส่วนใหญ่สะท้อนถึงความไม่พอใจกับพฤติกรรมของหญิงสาว เช่นแค่เคี้ยวป๊อปคอร์นยังต้องเกรงใจคนอื่น นี่คุยกันทั้งเรื่องยังไม่รู้ตัวอีก หรือคุยกันขนาดนี้แล้วจะเข้ามาดูหนังทำไม บางคนยังเสริมว่า การตอบโต้ด้วยคำหยาบคายของหญิงสาวแสดงให้เห็นถึงการขาดวุฒิภาวะ และไม่ยอมรับคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์จากผู้อื่น นอกจากนี้ ยังมีคนแนะนำว่า หากเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกในอนาคต สิ่งที่ควรทำคือการแจ้งพนักงานโดยทันที เพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าโดยตรง ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์บานปลายเหมือนครั้งนี้ บางคนยังกล่าวว่า การมีมารยาทในพื้นที่สาธารณะอย่างโรงภาพยนตร์ เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ เพราะมันสะท้อนถึงความเคารพต่อสิทธิของผู้อื่น และความมีวินัยในสังคม ท้ายที่สุด เหตุการณ์นี้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้ผู้คนในโลกออนไลน์ เริ่มหันมาพูดถึงเรื่องมารยาทในการดูหนัง และการใช้พื้นที่สาธารณะมากขึ้น หลายคนหวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และทุกคนจะเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสมเมื่ออยู่ในพื้นที่ที่มีผู้อื่นร่วมใช้งาน